ครับ test ก่อนส่งมอบลูกค้าครับตัวนี้ขายครับ เครื่องดัดเหล็กNIMUTครับ เครื่องดัดเหล็กNIMUTครับ เก็บงานสวยๆเก็บงานสวยๆมอเตอร์
มอเตอร์มิโซสั่งลาง
มิซูไฟ220นะ เนี่ยสวยๆเลยครับ ข้างในเช็คเต็มระบบเลยครับ มอเตอร์มิซูครับแท้ๆเลยไฟ220ครับตัวนิยมเลยครับ นะฮะ เก็บงานสวยครับ ซื้อขายแลกเปลี่ยนตัวนี้ turn ได้นะฮะมาคุยกันได้เลยครับ ราคาเท่าไหร่เพชร
55,000
อ้าวไม่แพงนะครับ นะฮะ ไม่แพงครับไม่แพงครับของดีชั่วโมงนี้ครับใครอยากได้ของสวยๆเช็คเต็มระบบครับ0986474222 ครับ รามอินทรา77ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ